ณ ริมทะเลสาบเมืองมิชิแกน ในค่ำคืนที่อุณหภูมิเย็นลงจนถึงจุดเยือกแข็ง ความหนาวเหน็บมาเยือน บอกให้รู้ว่า หน้าหนาวอันแสนจะหดหู่และเศร้าสร้อยกำลังจะเดินทางมาเยือนอีกครั้ง สาวน้อย ผู้น่าสงสาร โชคชะตากลับเล่นตลกกับเธอ ชีวิตอันแสนสุข จบสิ้นอย่างกระทันหัน เธอได้สูญเสียบิดาอันเป็นที่รัก เพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ ด้วยโรคหัวใจ เพียงเพราะท่านรับไม่ได้กับที่ครอบครัวถูกฟ้องล้มละลาย มาริสา สาวน้อยผู้น่าสงสาร เธอไม่เคยรู้เรื่องกิจการของครอบครัวเลยสักนิด ชีวิตของเธอในทุกวัน มีเพียงเล่นสนุกกับเรียนหนังสือ แต่แล้วความสุขที่เธอได้รับมาทั้งหมดกลับพังลง แม่เลี้ยงของเธอที่เคยรักใคร่เอ็นดูประดุจลูกในไส้ก็ไม่ปาน กลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากความรักเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังในบัดดล เธอโทษว่าเป็นความผิดของเธอที่ไม่เคยช่วยดูแลกิจการครอบครัว เอาแต่เที่ยวสนุกไปวันๆ จนทำให้ครอบครัวล้มละลาย ทรัพย์สินทั้งหมดถูกขายทอดตลาด เพื่อชดใช้หนี้สินให้กับธนาคารและสถาบันการเงินหลายแห่ง จนไม่เหลือกระทั่งบ้านที่เธอเคยวิ่งเล่นตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยความเป็นเด็กที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว เธอตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยที่เธอกำลังจะเรียนจบในอีก1 ปีข้างหน้า เพราะมหาลัยที่เธอเรียนอยู่นั้น เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องค่าเทอมที่แพงที่สุด เธอไม่สามารถจะหาเงินมาส่งตัวเองเรียนมหาลัยแห่งนี้ได้อีกต่อไป เพราะค่าเทอมที่แพงหูฉี่ขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อน เธอไม่เคยคิดถึงเรื่องเงินเรื่องทอง เธอเกิดมาพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่หลายคนฝัน หลายคนต่างอิจฉาในความโชคดีของเธอ เพื่อนฝูงรายล้อมทั้งหน้าหลัง ต่างมาประจบเอาใจ แต่เมื่อเธอต้องการความช่วยเหลือ กลับไม่มีใครยอมยื่นมือมาช่วยเหลือเธอเลย ไม่ว่าจะบากหน้าไปหาใคร ทุกคนต่างหนีหน้าและไล่ตะเพิดเธอออกมาจนหมด ในครั้งแรกเธอก็เสียใจบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่า จะให้นั่งจมอยู่กับกองทุกข์คงเป็นไปไม่ได้ เธอตัดสินใจลุกขึ้นสู้เพียงเพราะรู้ว่า ทุกคนต่างมีหน้าที่หนทางของตัวเอง ที่จะก้าวเดินต่อไป ทางข้างหน้า จะสวยงามหรือมีขวากหนาม ก็ไม่มีใครร่วงรู้ได้ เพียงแต่เราต้องก้าวเดินต่อไป เพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถอยู่กับเราได้ไปตลอดชีวิต เราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง เมื่อคิดได้ดังนั้น มาริสาจึงตัดสินใจไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดน เพราะเธอมีเงินเหลือติดบัญชีอยู่จำนวนหนึ่ง ที่บิดาโอนให้ไว้ตอนก่อนท่านจะสิ้นใจ จึงทำให้เธอมีเงินติดตัวอยู่เล็กน้อย พอที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ด้วยตัวเอง เธอเลือกที่จะไปประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าเธอชินกับที่นี่ เธอมาที่นี่บ่อยและหลงรักเมืองแห่งนี้ เธอชอบมาเที่ยวที่ริมทะเลสาบมิชิแกน มองทะเลสาบไปจนสุดลูกหูลูกตา ปล่อยใจไปกับสายลมที่พัดผ่านริมทะเลสาบ เมื่อเวลาผ่านไป การทำงานเป็นบาร์เทนดี้สาวที่เธอก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ในตอนแรก แต่ว่าเธอไม่มีสิทธิ์เลือกงานในเวลานี้เช่นเดียวกัน ในช่วงแรกอาจจะยากลำบากสำหรับเธอสักหน่อย แต่เมื่อผ่านไปจนชิน ก็คิดว่างานนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่นัก ที่สำคัญได้ทิปเยอะอีกต่างหาก เธอก็เลยเป็นบาร์เทนดี้สาวนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในคืนแรกของเดือนธันวาเป็นคืนที่เธออยู่ดึกมาก เวลาล่วงเลยเข้าไปเที่ยงคืนแล้ว เธอก็ยังไม่ได้กลับถึงหอพักแต่อย่างใด แท้จริงแล้วเธอขี้เกียจกลับไปเจอห้องพักที่แสนจะเงียบเหงา ห้องที่มีเพียงสี่เหลี่ยมเล็กๆ มีเตียงนอน มีห้องน้ำและห้องครัวเล็กๆในห้องเท่านั้น ชีวิตที่ต้องเดินคนเดียวแสนจะเดียวดายสำหรับผู้หญิงที่อายุ20ต้นๆ โลกของเธอช่างโหดร้ายนัก เพียงเวลาไม่นานได้ผ่านเรื่องสูญเสียมามากแสนสาหัส หากเป็นคนอื่นอาจจะคิดฆ่าตัวตายไปแล้วก็เป็นได้ แต่ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งพอ เมริซ่ายังไม่กลับอีกเหรอ ดึกแล้วนะ เซบาสเตียนเพื่อนร่วมงานของเธอถามด้วยความเป็นห่วง เพราะที่พักของเพื่อนสาวห่างจากบาร์แห่งนี้พอสมควร และที่สำคัญ เธอก็กลับเพียงคนเดียว อันตรายมีรอบด้าน จึงไม่ค่อยวางใจหากเธอกลับดึกดื่นค่อนคืนแบบนี้ ใกล้แล้วล่ะค่ะ กำลังจะกลับอยู่นี่แหละ มาริสาตอบออกไปด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆ ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเรื่องงานสักเท่าไหร่นัก แต่ว่ามันรู้สึกเหงาๆพิกล นี่เป็นอะไรหรือเปล่าเมลิซ่า ให้ไปส่งไหม เซบาสเตียนถามต่อเมื่อเห็นสีหน้าเพื่อนไม่สู้ดีนัก เธอดูเศร้าๆไม่ร่าเริงเหมือนในทุกวัน เปล่าไม่มีอะไรหรอก กลับแล้วนะ บาย มาริสารีบเดินออกไปก่อนหน้าเพื่อน เพราะไม่อยากให้เขาซักไซ้ไล่เลียงอะไรนัก เธอไม่อยากเล่าเรื่องของเธอให้ใครฟัง ไม่อยากให้ใครมาสงสารเธอ ชีวิตของเธอต้องดำเนินต่อไป จะย้อนนึกถึงอดีตไปก็ไม่ได้ความ มาริสาคิดอย่างนี้ หลังจากเดินออกจากบาร์มาได้สักระยะหนึ่ง เธอหยุดนั่งที่ม้านั่งใต้ต้นไม้แห่งหนึ่ง ทรุดนั่งทิ้งตัวลงพร้อมกับถอนหายใจยาวเหยียด ชีวิตคนเราจะมีอะไรไปมากกว่านี้อีก มีสุข มีทุกข์เป็นเรื่องปกติ รู้สึกคิดถึงพ่อจังเลย ป่านนี้ไม่รู้ว่าพ่อจะเป็นยังไงบ้าง อยู่บนโน้นจะมีความสุขไหมคะ มาริสาเหม่อมองท้องฟ้าคิดถึงผู้เป็นบิดาที่ล่วงลับไปแล้ว เธอไม่มีใครเหลืออยู่แล้วตอนนี้ ชีวิตที่มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสุขได้จางจากชีวิตเธอไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอแหงนมองท้องฟ้าได้สักพักก็เห็นหิมะตกลงมา หิมะตกแล้วเหรอ หน้าหนาวแล้วสินะ เฮ้อ มาริสาบ่นกับหิมะที่กำลังโปรยลงมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนเธอคิดว่าเป็นเรื่องตื่นเต้นไม่น้อย แต่เมื่อความหนาวเย็นมาเยือน ความเหงาที่เหงาอยู่แล้วยิ่งเพิ่มทวีคูณมากขึ้น กลับไปซุกหัวนอนดีกว่า หนาวหนาว เมื่อพูดจบหญิงสาวก็เดินกลับบ้านไป ระหว่างทางเดินกลับบ้านเป็นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยว แต่เธอก็หาได้แคร์ไม่ เพราะเดินกลับแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว ไม่เห็นมีอะไร แต่ก็ต้องรีบจ้ำอ้าวอย่างรวดเร็ว เพราะมันหนาวมาก แม้จะอยู่หลายเดือน แต่ก็ไม่ค่อยชินกับอากาศหนาวของที่นี่นัก ตึกรามบ้านช่องที่เรียงรายต่างสร้างในแบบเดียวกันที่คล้ายๆกัน ดูเหมือนเป็นงานศิลปะของเมืองนี้ แต่ตึกที่เธอเช่าอยู่นั้นอยู่ลึกเข้าไปข้างใน ตรอกแคบๆที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นัก แต่เมื่อมาถึงอพาร์ตเมนต์ของเธอแล้วมันน่าอยู่ไม่น้อย เงียบสงบ มีต้นไม้เขียวชอุ่ม เพราะอยู่ลึกเข้าไป คนน้อยนักที่จะเข้าไปอยู่ เพราะหลายคนกลัวโดนทำร้ายจากพวกอันธพาล ด้วยไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย เธอได้พักที่ที่ดีระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องเดินผ่านทางที่นับว่าเปลี่ยวที่สุดก็ว่าได้ในยามค่ำคืน เสี่ยงไปด้วยอันตรายต่างๆมากมาย แต่เธอก็เลือกที่จะอยู่เพราะมันราคาถูก และมีสิ่งที่เธอต้องการครบมากที่สุด แต่เธอก็ไม่เคยประมาท สายตาของเธอระแวดระวังเสมอ ยามที่เดินเข้ามาคนเดียว ด้วยความที่ต้องเอาตัวรอดในเมืองใหญ่แห่งนี้ให้ได้ เธอจำเป็นต้องมีทักษะป้องกันตัวหลายอย่าง แต่เธอก็อยู่มานานหลายเดือนก็ไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้ใจ จนกระทั่งวันนี้ อ้าย มาริสาสะดุดกับอะไรบางอย่าง มันอยู่ไม่ห่างจากถังขยะนัก เมื่อเพ่งมองไปดีๆ กลับทำให้หัวใจเธอหล่นอยู่ตาตุ่ม โอ้ แม่เจ้า นี่คนหรือว่าศพ เธออุทานออกมาดังลั่น ด้วยความตกใจ เขานอนจมกองเลือดอยู่ มาริสาตั้งใจจะเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความกลัว เธอวิ่งหอบหายใจจนเหนื่อยมาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง แต่ทว่าด้วยจิตใจที่อดรนทนไม่ไหว จะเห็นคนตายไปต่อหน้าต่อตาโดยไม่คิดจะไปช่วย จึงหันกลับไปดูอีกครั้ง ว่าจะไม่ยุ่งกับใครแล้วเชียวนะ ยายเมริซ่า เอาจนได้ สาวน้อยก้นด่าตัวเองที่ชอบไปจุ้นเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่ว จนทำให้ตัวเองต้องวุ่นวายอยู่หลายครั้ง แต่จะให้ทนเห็นคนตายไปต่อหน้าต่อตาโดยไม่คิดช่วย เธอก็ทำใจไม่ได้อีกเช่นกัน สาวน้อยค่อยๆหยุดอยู่ใกล้ๆร่างอันไร้สติของชายชุดดำที่สวมเสื้อหนัง มองดูแล้วมีราคาไม่น้อยทีเดียว ไม่แน่อาจจะเป็นพวกค้ายาหรือไม่ก็พวกมือปืนก็เป็นได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นก็ตั้งใจจะหันหลังกลับอีก แต่ก็ไม่รู้จะเอาอย่างไรดี จนได้ยินเสียงร้องจากปากของเจ้าของร่าง โอ๊ย ช่วยด้วย เจ้าของร่างลืมตาปรือขึ้นมาเล็กน้อย ร้องบอก อ้าวคุณ อย่าเพิ่งสลบสิ เดี๋ยว ตื่นมาก่อน มาริสาเรียกพร้อมกับเอามือตบที่ใบหน้าของชายนิรนามเบาๆ แต่ก็ไร้ปฏิกิริยาตอบโต้จากเจ้าของร่าง แต่อย่างน้อยก็รู้ว่าเจ้าคนตัวใหญ่ยังไม่ตายก็โล่งอก มาริสาพยายามดึงร่างที่ไร้สติขึ้นมา แต่ก็ดึงไม่ไหว จำต้องรีบไปหาคนช่วยเหลือ เคราะห์ดีที่มียามเฝ้าอพาร์ตเมนต์อยู่แถวนั้น เธอจึงรีบไปช่วยพยุง ร่างของคนตัวหนักนี้ขึ้นมา ถึงสักที เฮ้อ ตัวหนักเป็นบ้า เจ้าบ้านี่กินอาหารวันละกี่กะละมังกันเนี่ย แบกไปก็บ่นไปจนมาถึงห้องของตัวเอง คุณจะให้ผู้ชายคนนี้อยู่ห้องเดียวกับคุณหรือครับ ยามถามด้วยความเป็นห่วงสาวน้อย หากเกิดเป็นคนร้ายขึ้นมา เธอจะแย่เอา อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ หากไม่ชอบมาพากล เดี๋ยวฉันจะลงไปเรียกนะคะ มาริสา บอกไป แต่ก็แอบกังวลใจไม่น้อย แต่จะให้ไม่ช่วยเหลือเลยอยู่ก็รักอะไรอยู่ จำต้องให้เจ้านี่นอนพักที่ห้องของเธอ ขืนปล่อยไว้ข้างนอกได้แข็งตายเป็นแน่ หิมะก็เริ่มโปรยลงมาหนาขึ้นอีกต่างหาก เนื้อตัวของเจ้าหนุ่มนิรนามเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกและคราบเลือด มาริสาจัดการเปลื้องผ้าของชายหนุ่มออก เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดและทำแผล เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องช่วยผู้ชายคนนี้ แต่สัญชาตญาณบางอย่างบอกให้รู้ว่าต้องช่วย เธอไม่เคยให้ใครขึ้นมายังห้องพักของเธอเลยสักครั้ง ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เจ้าหมอนี่เป็นคนแรกที่ได้รับเกียรตินั้น แต่เมื่อจัดการคราบสกปรกตามเนื้อตัวแล้ว มองเพ่งดูดีๆ ชายนิรนามคนนี้ หน้าตาก็เข้าขั้นจัดว่าดีทีเดียว หล่อเข้าขั้นดาราฮอลลีวูดก็ไม่ปาน แต่จะหล่อปานใดแค่ไหน หากเป็นคนเลวก็ไม่น่าอยู่ใกล้อยู่ดีนั่นแหละ ทำความสะอาดไปก็คิดไปต่างๆนานา สุดท้ายกว่าจะเสร็จภารกิจอันแสนทรหดในการจัดการทำความสะอาดและ ทำแผลก็ปาไปเกือบสว่าง เฮ้อ เสร็จสักที ง่วงจะตายอยู่แล้ว มาริสาบิดตัวไล่ความขี้เกียจและความง่วงออกไป แต่เมื่อตั้งใจจะนอนกลับนอนไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าหล่อที่เพิ่งช่วยมาตะกี้ ครอบครองที่นอนอันแสนอบอุ่นของเธอไปหมดแล้ว จะบ้าเอ้ย ตัวใหญ่ นอนซะเต็มเตียงเลย มีเค้าลางว่าวันนี้คงไม่ได้นอนบนเตียงเป็นแน่ เลยยึดเอาโซฟาที่อยู่ไม่ห่างออกจากเตียงเท่าไรนักเป็นที่นอนชั่วคราวไปก่อน คิดว่าเมื่อเจ้านี่ตื่นคงจะมีแรงเดินกลับบ้านไปเองนั่นแหละ คิดได้ดังนั้นก็พาตัวเองเข้าสู่ห้วงนิทานแสนสุข ก่อนนอนของทุกวันเธอมักอธิษฐาน ขอให้ตื่นมาพบกับสิ่งดีๆเสมอ และแล้วคืนนี้ก็เช่นเดียวกัน เช้าวันใหม่ เป็นวันหยุดของเธอ มันไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์แต่อย่างใด เพราะงานของเธอจะมีแขกเข้ามาที่บาร์ในช่วงวันหยุดเป็นส่วนมาก และเมื่อผ่านวันหยุดมาแล้วนั่นแหละ ถึงจะได้มีเวลาพักผ่อนอย่างจริงจังสักที เธอได้สลับกับเพื่อน เพื่อที่จะได้มีคนอยู่ที่ร้าน เพื่อบริการแขกที่มาใช้บริการดื่มกินในช่วงวันธรรมดา แต่ก็ไม่มากมายเท่าไรนัก แค่คนเดียวก็สามารถบริการได้ทัน มาริสาขยับตัวด้วยความเมื่อยล้า เพราะนอนขดกลมเป็นลูกบอลเลยทีเดียว แต่ด้วยที่เธอเป็นคนนอนดึกตื่นเช้าจนชิน แม้จะเพิ่งนอนไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็ได้เวลาตื่นของเธอ สาวน้อยก็ไม่สามารถหลับได้อีกต่อไป จำต้องลุกขึ้นมาทำธุระส่วนตัวและต้มกาแฟทานเป็นอาหารเช้า คลายความเหน็บหนาว เธอทำอาหารง่ายๆในครัว เมื่อเสร็จแล้วก็ยกออกมาตั้งที่โต๊ะอาหาร แต่ไม่ไว ก็แอบเป็นห่วงเจ้าบุรุษนิรนาม ที่เพิ่งแบกลากมาอย่างทุลักทุเล สาวน้อยเดินไปหยุดที่ข้างเตียงและจับเนื้อตัวของชายหนุ่ม แต่ต้องรีบชักมือออกอย่างรวดเร็ว เพราะตัวเขาร้อนจี๋ด้วยไข้ขึ้นสูง แน่นอนว่าอาจจะมาจากแผลที่อักเสบ และด้วยอุณหภูมิที่เยือกเย็นในวันนี้อีกต่างหาก สาวน้อยเดินไปค้นหายาแก้ไข้ที่เธอได้ซื้อเก็บไว้บ้างยามฉุกเฉิน เคราะห์ดีที่มันยังหลงเหลืออยู่บ้าง พอที่จะให้ชายหนุ่มได้ทานเพื่อลดไข้ หลังจากจับให้เขาลุกขึ้นทานยา เธอก็ไปเอาน้ำชุบด้วยผ้าขนหนูขาวสะอาด เช็ดตัวให้กับเขา เธอไม่รู้ว่าทำไมจะต้องช่วยชายคนนี้ด้วย ให้ทำยังไงได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ช่วยก็ต้องช่วยถึงที่สุด เอาวะ ครั้งนี้ครั้งเดียว จะไม่ช่วยใครสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้อีกแล้ว สาบาน ไม่รู้จะตื่นมานำความเดือดร้อนให้เธอหรือเปล่า เธอส่ายหน้าเล็กน้อยกับความชอบจุ้นจ้านเรื่องชาวบ้านของเธอ ทั้งที่ลำพังตัวเองก็เอาตัวแทบไม่รอดแล้ว ยังจะหาเรื่องมาให้ปวดหัวอีก นี่แหละนะเขาถึงบอกว่า หากช่วยเหลือใครสักคนแล้วทำให้เราลำบาก มันก็ไม่ได้บุญเท่าไหร่นักหรอก สาวน้อยจัดการเช็ดเนื้อเช็ดตัวเสร็จ ก็ลงไปนั่งที่โซฟาข้างเตียง ทอดถอนหายใจด้วยความเหนื่อย สายตาของเธอจ้องมองที่ชายหนุ่มที่ยังหลับไม่ได้สติ เธอใช้แขนเท้าศีรษะตัวเอง เพ่งมองอย่างพินิจพิจารณาชายหนุ่มตรงหน้า ดูท่าทางเขาก็ไม่น่าเหมือนคนร้ายสักเท่าไหร่ ดูจากใบหน้าอันคมเข้ม คิ้วดกหนารับกับจมูกที่โด่ง ช่างลงตัวอย่างกับปั้นแต่งยังไงอย่างนั้น กล้ามเนื้อที่แข็งแรงบ่งบอกให้รู้ว่า เขานั้นก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมาก ถึงได้มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ ผิวที่ขาวนวลดุจไหมสีทองก็ไม่ปาน ปากก็เป็นกระจับ ใบหน้ามีเคราที่ขึ้นเขียวครึ้ม แต่ได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าของ จึงไม่รกรุงรังมากนัก นั่งมองไปมองมาก็เพลินดีเหมือนกัน ใบหน้าของเขาช่างน่าหลงใหลไม่น้อย หากเขาได้อยู่เมืองไทย ต้องเป็นที่รุมล้อมของบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่เป็นแน่ นั่งมองไปมองมาชักหิว เพราะไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า จึงเดินเข้าครัวไปทานอาหารที่เตรียมไว้สำหรับตัวเอง แต่เขานี่สิ สงสัยตื่นมาต้องหาอะไรอุ่นๆให้ทาน ยายมาริสา นี่เธอจะเป็นห่วงเขาเกินไปละ ไม่ใช่ญาติเธอสักหน่อย เลิกคิดเป็นห่วงคนแปลกหน้าคนนี้สักทีเถอะ มาริสาพร่ำบ่นตัวเอง เมื่อหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ จำต้องเดินหลบลี้หนีหน้าผู้ชายคนนี้ออกไป หัวใจของเธอตอนนี้ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าใด จำต้องหาอะไรทำให้ลืมใบหน้าอันแสนหล่อเหลา ละลายหัวใจของผู้หญิงทุกคนรวมทั้งเธอด้วย ก่อนจะมาอยู่ที่นี่เธอตั้งมั่นกับตัวเองไว้แล้วว่า จะไม่มีวันรักใครเกินกว่าเพื่อน เพราะเธอรู้ดีว่า การสูญเสียคนที่รักไปมันทุกข์มากแค่ไหน แม้จะทำใจได้แล้วกับหลายๆเรื่อง ที่ต้องเผชิญมาตลอดระยะเวลาไม่นานนัก แต่หัวใจดวงนี้ยังไม่แข็งแกร่งพอจะรับเหตุการณ์แบบเดิมๆได้อีก และนี่ก็เป็นเหตุผลที่เธอไม่ยอมให้ผู้ชายคนไหนได้ใกล้ชิด หรือสร้างความสัมพันธ์กับเธอเกินคำว่าเพื่อน ไม่ว่าจะมีเพื่อนร่วมงานของเธอพยายามหลายครั้ง แต่เธอก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่อยากมีใคร หากใครล่วงรู้เรื่องราวของชีวิตของเธอ คนนั้นอาจจะรังเกียจเธอเหมือนที่เพื่อนๆของเธอได้ทำกับเธอมาก่อนแล้ว มาริสาไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงที่แสนอันโหดร้ายนั้น เมื่อทานอาหารเสร็จแล้ว เธอหยิบเมาส์ออร์แกนมาเป่าแก้เซ็ง เสียงเพลงเมาส์ออร์แกนที่ดังขึ้นกระทบโสตประสาทของเธอ มันทำให้ความรู้สึกเหมือนได้ผู้เป็นบิดามาคอยยืนให้กำลังใจเธออยู่ข้างๆเสมอ เพราะนี่เป็นสิ่งเดียวที่บิดาเธอเหลือไว้ให้ และทุกครั้งเธอก็รู้สึกดีขึ้นเมื่อได้หยิบมันออกมา ไม่ว่าจะเจอเรื่องที่ดีหรือไม่ดีสักแค่ไหน บทเพลงเมาส์ออร์แกนก็จะคอยเป็นเพื่อนเธอเสมอมา เสียงเพลงดังเรื่อยไปกระทบโสตประสาทของคนที่อยู่บนเตียง เพลงอันไพเราะที่เจือด้วยความเศร้านั้น กระตุ้นให้ใครบางคนที่หลับสนิทในห้วงนิทราตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดร้าวที่หัว และตามเนื้อตัว เมื่อขยับจะลุกขึ้น ก็ต้องทรุดกลับไปยังนอนท่าเดิม เพราะไม่ไหวกับอาการทางกายณตอนนี้เลย โอ๊ย ปวดหัวจังเลย ฉันเป็นอะไรเนี่ย ชายหนุ่มเอ่ยออกมาด้วยความมึนงง ระคนเจ็บปวด เขาเริ่มหันมองซ้ายและขวา ก็ไม่รู้สึกไม่คุ้นตากับที่นี่แต่อย่างใด ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่นี่ได้อย่างไร จำได้เพียงว่าก่อนหน้าที่จะมาที่นี่นั้น ตัวเองกำลังเปิดศึกกับฝ่ายตรงข้ามอยู่ แล้วนี่อะไร ทำไมถึง คิดไปคิดมาได้ไม่นาน ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่าง หรือว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็น นางนกต่อฝ่ายตรงข้ามส่งมางั้นสินะ คอยดูเหอะ พ่อจะทำให้ไม่กล้าเล่นกับเฟอร์นันเดสอีกเลย เขาคำรามลั่นอยู่ในคอ แต่ยังลุกไปหาเรื่องแม่สาวน้อยที่บังอาจมาล้วงคอเขาไม่ได้ แน่นอนว่าเขาไม่ยอมพลาดท่าเสียทีให้กับผู้หญิงง่ายๆ เสียเชิงชายหมดพอดี รู้ถึงไหนอายถึงนั่น สายตาที่เกรี้ยวกราดคาดโทษแม่สาวน้อยคนนั้น ได้แต่จ้องมองเธออยู่บนเตียง แต่ก็ยังไม่สามารถลุกขึ้นไปหาหล่อน สุดท้าย ก็สู้ฤทธิ์ความเจ็บปวดทางกายที่รุมเร้าไม่ไหว ประจวบเหมาะกับกำลังอ่อนเพลีย จึงทำให้ผล็อยหลับไปอีกครั้ง มาริสา เมื่อออกมานั่งตากลมอยู่ข้างนอกจนสบายใจ ก็กลับเข้าไปข้างในห้อง เพราะด้วยอุณหภูมิที่เย็นลง ทำให้เธอไม่สามารถอยู่ข้างนอกได้นานนัก ต้องกลับไปหาความอบอุ่นในห้องช่วยบรรเทา เธอเปิดประตูบานเลื่อนที่เชื่อมกับระเบียงและปิดผ้าม่านอย่างรวดเร็ว ด้วยความกลัวว่าบรรยากาศภายนอกจะเข้ามาสู่ในห้อง จะทำให้คนที่นอนเจ็บอยู่นั้นอาการทรุดหนักไปอีก จะบอกว่าไม่ห่วงใยผู้ชายคนนี้เลยก็ไม่ได้ เธอเดินมาหยุดอยู่ข้างเตียง ฟื้นเร็วก็เก่งแล้วพ่อคุณ มาริสาพูดจบก็อดอมยิ้มไม่ได้ แต่ตอนนี้เธอก็เริ่มง่วงอีกแล้ว ยิ่งเห็นคนนอนหลับให้อยู่ตรงหน้าก็ยิ่งอยากนอน เพราะเมื่อคืนเอาแต่จัดการพ่อตัวดีที่นอนคลุกขยะมาเหม็นมาก จนต้องจัดการทำความสะอาดอย่างทุลักทุเล แน่แหละใครจะให้เจ้าหมอนี่มานอนตัวเหม็นในห้องของเธอ ไม่มีทางเด็ดขาด นั่งคิดไปคิดมาเพลินๆ จนตัวเองหาวอีกครั้ง ยิ่งจ้องมองเจ้าตัวการที่ทำให้เธอต้องอดหลับอดนอนไป ก็นึกหมั่นไส้ไม่น้อย คอยดูนะ ตื่นมาจะคิดค่าเช่าค่าดูแลค่าช่วยเหลือ รวมทั้งค่าที่ต้องทำให้เธออดหลับอดนอนให้เยอะเลย พูดจบตัวเองก็ล้มนอนลงข้างเจ้าตัวปัญหา ยามนี้ไม่คิดอะไรแล้ว หาที่ซุกหัวนอนตรงไหนได้ก็นอน แม้จะต้องนอนร่วมกับใครก็ไม่รู้ ที่ไม่รู้จักแต่ก็รู้สึกอุ่นดีเหมือนกัน นึกในใจก่อนผล็อยหลับไปด้วยการง่วงเพลียแบบสุดๆ ในช่วงบ่ายของวันหยุด สองหนุ่มสาวที่ไม่รู้จักกันแม้แต่ชื่อ แต่นอนกอดกันกลมบนเตียง มาริสาก็ไม่ได้เอะใจ แต่ประการใด นอนซุกอยู่ในอ้อมกอดของคนตัวใหญ่แบบไม่รู้ร้อนรู้หนาว ใครมันจะทันคิดได้ความง่วงเป็นพิษเข้าให้ จากผู้หญิงที่รักนวลสงวนตัว กลับมานอนกอดอยู่กับผู้ชาย หญิงสาวได้ฝันว่ากำลังอยู่บนเตียงที่แสนจะอุ่น ท่ามกลางหิมะที่เหน็บหนาว เธอได้รับไออุ่นจากชายคนหนึ่งที่ไม่รู้จัก แต่ว่าเธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในหัวใจ เหมือนตัวเองเผชิญกับความหนาวของหิมะขั้วโลกมาแสนนาน แล้วเจอความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์และแสงนำทางให้เธอ เธอรู้สึกมีชีวิตชีวา มีความสุข และไม่รู้สึกเดียวดายอีกต่อไป ความอ้างว้างหนาวเหน็บที่กัดกินหัวใจของหญิงสาวมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ค่อยๆจางลงแทนที่ด้วยความอบอุ่น และแสงแห่งความหวัง สาวน้อยขยับตัวเพื่อจะเปลี่ยนท่านอน ทำให้ตัวเองได้ปะทะกับของแข็งบางอย่าง ซึ่งมันสามารถกระดุกกระดิกได้ เธอรู้สึกงุนงง แต่ก็ยังไม่ลืมตาออกมาเสียทีเดียว กลับซุกตัวแน่นกับสิ่งนั้นต่อ เฟอร์นันเดสหลังจากได้หลับเป็นเวลายาวนาน ร่างกายก็กลับมีพละกำลังมากขึ้น พอจะพยุงตัวขึ้นได้ เขาตั้งใจจะขยับ มันติดอะไรสักอย่างที่นุ่มนิ่ม ตายังไม่ลืม แต่ก็คลำไปทั่วเหมือนเจอบางอย่าง เหมือนเจลลี่ รู้สึกได้ถึงความนูน ถึงมันจะไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามันจับพอดีมือ ด้วยความอยากรู้อยู่คลำคัน พลางขยำเต็มแรง แล้วเสียงที่ตามมาทันใดนั้น อ้าย อีบ้า ไอ้โรคจิต ไอ้เลว ไอ้สารเลว ปล่อยฉันนะ ฉันจะฆ่าแกให้ตายคอยดู เสียงร้องลั่นสนั่นมาพร้อมกับมือ เท้า ที่รู้การรู้งาน อัดเข้ากับจุดสำคัญของชายหนุ่ม